เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆ ราคาถูกๆ น้ำชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ หลังนี้บ้านพร้อมที่ดินนะครับ เนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวาเลย ตัวบ้านมี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถงครับ มีพื้นที่จอดรถครับ พื้นที่เหลือๆกว้างขวาง ตัวบ้านยังสวยสภาพดีอยู่เลยนะครับ บรรยากาศดีมีเพื่อนบ้านนะครับ อยู่อาศัยได้จริงครับ ไม่เปี่ยวไม่ร้างครับ ไม่ป่า ครับแปลงนี้ใกล้ตลาดใกล้ร้านค้านะครับ ชุมชนร้านค้าหาของกินง่ายครับ เดินทางสะดวก ภายในตัวบ้านนะครับ ก็ตามนี้ครับ ไม่แตกไม่ร้าวไม่ทรุดโทรม ตามนี้เลยนะครับ รีวิวดูกันรอบๆก่อนนะครับ ถ้าชอบสไตล์นี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มีมาท่านผู้ชมเลือกซื้อกันเป็นประจำนะครับ อย่างหลังนี้ครับบ้านสวยๆราคาไม่แพงพร้อมที่ดินด้วยนะครับ ที่ดิน หนึ่งร้อย ตารางวา พร้อมบ้าน สี่แสนเก้าหมื่น บาทครับ มีแทงน้ำระบบน้ำพร้อมนะครับ พิกัดแปลงนี้อยู่บ้านหนองคูตำบลหนองคูอำเภอเมืองครับ จังหวัดยโสธร ท่านใดหาบ้านโซนนี้อยู่ก็ติดต่อกับเจ้าของได้ครับ ไปดูสถานที่จริงกันได้ นี้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลย ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ ติดต่อโดยตรงได้เลยครับ ไม่ต้องผ่านคนกลาง ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็ มาชี้เป้าให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ